ไข่ต้ม ถ้าเอาไปต้มจะได้เนื้อเน้นๆแบ่งกินได้ตั้งสองมื้อไข่ตุ๋น ถ้าใส่น้ำก็จะเพิ่มปริมาณของไข่ กินได้ตั้งสามมื้อ รู้แล้วทำอะไรไข่น้ำ ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งซุป <laughs> กินได้ตั้งสามมื้อเหมือนกัน ไม่สิ จะต้องกินให้ได้หกมื้อ
มะเหมียว วันนี้เราไปกินข้าวด้วยกันนะ
นั่นสิ กินด้วยกันสักทีก็ดีนะ เราก็อยู่ร่วมกันมานานแล้ว
กินข้าวข้างนอกเหมียวไม่ค่อยสะดวกเลยอะค่ะ
ว้า
ผมเลี้ยงเอง
งั้นฉันขอเลือกร้านนะ
ได้ดิเลือกเลยร้านไหนก็ได้ น้องน้องน้อง ขอเมนูด้วยครับมา เย้
เอาเต่าเต้ยจักรพรรดิเป่าฮื้อน้ำมันหอยกุ้งอบเกลือหมึกไข่นึ่งมะนาวปูไข่นึ่งแล้วก็เอาปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะทอดมันกุ้งแล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้นข้าวผัดปูนะคะ
ตามนั้นครับ ครับ
พอไหมคะ
โอ้ยเจ๊อิ่มจริงๆ ต้องขอบคุณทอยมากเลยนะ
ยินดีมากเลยครับเรากลับกันดีกว่าไหมครับ
ก็ดีนะ
น้องๆ คิดเงินได้เลยครับ
เดี๋ยวสิ ของหวานยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
จะกินอีกเหรอ
<laughs> บัวลอยแต้จิ๋วหนึ่งชุดค่ะ
อ๋อ
เอาน้ำกะทินะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก็ท้องแตกกันพอดี
นานๆทีอะค่ะ
อากาศดีๆนะครับ
ลมเย็น
มาครับค่อยๆเดินนะครับ
ค่อยๆลงนะคะอาม่า
โอ้ยกินอิ่มแล้วก็มีแรงเดินเนาะ
เอ๊ะ ใช่
<laughs> โอเค
<laughs> นี่
ค่อยนะ
เอ๊ะ
ค่อยๆนะครับโอเค เดี๋ยวมาลองนี้นะครับ ค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ครับ
แต่คุณโชคดีมากเลยนะคะ คุณเป็นลูกค้ารายที่หนึ่งร้อยพอดี มื้อนี้เลยไม่ต้องจ่ายค่ะ
ฮะ
อะไรนะคะ
ว้าวสุดยอด อิ่มจังตังอยู่ครบโอ้
กินฟรีตั้ง
ย
เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแน่
โอ้ ยครับ แต่จริงๆเนี่ย ผมต้องขอบคุณคุณเหมียวเขานะครับ ถ้าคุณเหมียวเขาไม่สั่งของหวานเนี่ย ผมคงต้องเป็นคนที่ เก้าสิบเก้า แน่นอนเลยครับ
อืม
ใช่แล้วล่ะเออ